ระวังอย่าปล่อยมือก่อนได้ยินเสียงนกหวีดนะใครปล่อยมือก่อนได้ยินเสียงนกหวีดแพ้ฟาวเลยนะ ต่อที่ ระวัง ออมสินที่หนึ่งออมสินยืนเลย นัดที่สอง นัดเตะขาเบี้ยวอ่ะนัดลู่ไหน
โอ้ยเข้ากล้อง
อ้าวเข้ากล้องที่สามอ้าวยืนเลยยืนเลยไปลุกไปหาครูพงษ์หยิบคิกบอร์ดไปด้วย จำไว้นะออมสินที่หนึ่งนัดที่สองเข้ากล้องที่สามเบลที่สี่ หวังแปงที่ห้า ภูมิหก เอาเร็วสองคนนั้นน่ะ ไปหาครูพงษ์เลยไป ไปนั่งลู่ประจำลู่เดิมเลยนะ ไปนั่งประจำลู่เดิมเลย
หายใจไม่ออก
ไปอย่าบ่นมาก
ก็จะหายใจไม่ออกอ่ะ
ไปเลยลุกไปหาครูพงษ์เลย
ขอหายใจก่อน ละลายของแฝง เย้